ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ดีมีแฮงเด้อ คำค้าขายมันมันหมดไวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มื้อนี้เพิ่นมาองค์หนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมาองค์เดียวเพิ่นก็ อ่า พาออกไปในจะน้อยเพราะว่าฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย เริ่มแบบ แห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้องเอ้ยฝนจะตก เยอะได้ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะข้างใน ใส่บาตร โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ใส่บาตรเรียบร้อยเราเข้าสู่ พิธีขายของคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยว ฉันตากฝนทุกเมื่อเลย
ใช่ช่วงที่หน้าฝนต้องทำใจ
แต่ฉันก็เป็นฉันก็ออกไม่ได้ออกมาไม่ได้
นี่ครับพี่
ขนมจีน
ครับสบายดี และสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะครับเนาะ มาพบมาพ้อมาเจอตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะกะ อยู่ห้องพี่น้องเอ๋ยกำลังเตรียมออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยโอ้ยตู้คำเปียกอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคันห่มก็บ่มีพี่น้องอ่ายังบ่ได้ไปซื้อเนาะ อ่า เสื้อกันฝนก็บ่มีพี่น้องแต่ว่าเป็นหยังเฮามีเซเว่นนะพี่น้องเนาะ อ่า สามารถซื้อได้ ทุกที่เฮามีเซเว่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นจังไดจะอ่าฝนตกนี่จะขายดีบ่จะหมดแต่เช้าไหมอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะทุกคำก็ลงบ่หลายพี่น้องเอ๋ยเนาะช่วงนี้ก็บ่ ขายบ่นั่นปานใดพี่น้องเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าย่านน้ำท่วมก็พอแห้งพี่น้องเอ๋ย เอาโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายเนาะเดี๋ยวมันสิเลยเวลาเวลาออกไปเฮ็ดเวียกเหตุการณ์เนาะพี่น้องเนาะก่อนออกไปพี่น้องทุกคำก็ขอฝากหน่อยเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกคำแหน่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทุกคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าก่อนอื่น ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแม่นำเด้อเนาะที่อุปถัมภ์ค้ำชูทุกคำที่ซอยทุกคำให้กำลังใจทุกคำให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยไป ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยพี่น้องเอ้ย อ่าฝนสิตกแห้งเลยเนาะ อ่าอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมนี่ อ่า สบู่พี่น้องสบู่กำลังมาตอนนี้ เอฟ ซี อ่าจองได้เนาะ มีอ่าแม่ อ่าที่อยู่ทั้งพัทยาเพิ่นก็จองตู้คำไว้แต่แต่ว่าฝนตกพี่น้องช่วงนี้ก็เลย ตู้คำเลยไปอ่าส่ง ยากแน่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันอยู่ฝั่งคนละฝั่งกันอ่าส่งไปที่นี่คนละฝั่งกันแล้วมันต้องข้ามไปทางนั้นฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกสองสามมื้อซ้อนพี่น้องเนาะสนใจอ่าทักแชทส่งที่อยู่มาหาตู้คำเนาะในตู้คำส่งให้พี่น้องได้ทุกคนแน่นอนอ่าซ่าแต่ซัวพี่น้องโอเคเนาะครับเนาะ อ่าไปลุย let's go พี่น้องเลย
โอเคครับพี่น้อง ตัดภาพมาอีกอะตู้คำออกมาฮอดถนนใหญ่แล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้ ฝนยังตกอยู่เลยครับยังบ่หยุดเด้อครับเด้อทางนี้เด้อ อ่า เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเนาะ สู่เวียกสู่งานฝนตกพี่น้องครับ อ่า ตู้คำกะ สู้ครับสู้ต่อไป เนาะ อ่าเฮา เกิดมา ลำบากเนาะคนจน อดทนต้องสู้ดิ้นรนต่อไปนะครับนะ อ่าทุกคำกะกับขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะพี่พี่แท็กซี่หรือว่ารถสวนมา อ่าที่ทุกคำย้อนสอนมาน้อยนึงพี่น้องเพราะว่า ซอยต้องข้ามไปทางนั้นเนาะ ข้ามไปมันก็โค้งพี่น้องอยู่เทิร์นโค้ง ทุกคำเลยย้อนสอนขึ้นมาเลยน้อยนึงเนาะ อ่ามอไซค์กะลายย้อนสอนขึ้นมานิดน้อยนึง ไปพี่น้อง ลงเข็นเอาก่อนจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ต้อง เข็นไปให้มันวิดอ่าป้ายรถเมล์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าเราสิสัญจร บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย การสัญจร เพราะว่าตอนนี้เรากำลัง ย้อนสอนขึ้นไปเนาะ อ่ะให้รถออกมาก่อนพี่น้อง ไป ลุยต่อพี่น้อง บรรยากาศโอ้ยเนาะพี่น้อง แค่แน่แต่ว่า ตกอ่า โมแห้งเนาะตกแห้งแหละหยุดไปแล้วพักหนึ่งพี่น้องเลย อ่า โทษครับ โทษครับโทษครับโทษครับ สวัสดีครับ โอเคพี่น้องจะได้กัน ไปเจอกันในซอยเนาะทุกคำจะเอารถขึ้นฟุตริมฟุตบาทก่อนพี่น้องตัดภาพมาอีกเทื่อเนาะก็สวัสดีครับทุกคนเนาะ อ่า เข้ามาฮอดที่จอดเรียบร้อยพี่น้องเลยป้าดปุ่นนะ ฟ้าหลังฝนเนาะฝนก็กำลังตกยิบๆอยู่พี่น้องเลยแต่บ่แห้งเนาะแต่ว่า ก็สามารถเปียกได้เลยพี่น้องเลย นี่เนาะ อ่า ตอนนี้ก็รอใส่บาตรนะครับเนาะ รอใส่บาตร ถ้าพระมา พระเดินทางมาก็ใส่บาตรกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกก็ลำบากเลยนะครับเนาะตอนนี้ทุกท่านกำลังออกอ่าแผนการหรือว่าออกแบบจะทำหลังคาขึ้นเนาะครับเนาะว่าแม่เพิ่นให้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทุกคำก็กำลังออกแบบแต่ว่า ยังเพิ่นยังออกแบบอยู่ว่างบที่ประมาณเท่าไหร่เนาะทางสร้างเพิ่นก็กำลัง ออกแบบอยู่เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่อย่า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 ยกขาไม่ค่อยขึ้นนะ
พระกำลังมา
บอกคืน
โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวตุคำกับสิลงสักแป๊บหนึ่งเนาะพระมาในตุคำจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลย
มาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ดีมีแห้งเด้อคำค้าขายมันมันหมดไวๆพี่น้องเลยเนาะ โอเคพี่น้องใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยเนาะ วันนี้เพิ่นมาองค์หนึ่งพี่น้องเลยเนาะมาองค์เดียวเพิ่นก็ อ่า พาออกไปในจะน้อยเพราะว่าฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย เริ่มแบบ แห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้องเอ้ยฝนจะตก เยอะได้ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะข้างใน ใส่บาตร โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ใส่บาตรเรียบร้อยเราเข้าสู่ พิธีขายของคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยว ท่านตากฝนทุกเมื่อเลย
ใช่ช่วงที่หน้าฝนต้องทำใจ
ฉันก็เป็นฉันก็ออกไม่ได้ออกมาไม่ได้
มีครับพี่
ขนมจีนอัน
ขอบคุณครับ
เกม
ขนมจีนขนมจีนวันนี้
มีเวลาอยู่ที่ติด
ผักเพิ่มได้นะครับเยอะแยะเลย
ติดแล้วไม่ก็เหมือนกัน นั่นน่ะแข็ง
เอออยู่ในเตาแก๊สที่เราจะติดหุงข้าว
อ๋อ
ก็เลยเห็นพอดี
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล หอยหอยลายเท่าไหร่หอยลายเท่าไหร่แป๊บเดียว ฮัลโหล อืม ไม่เป็นไรหรอกครับแค่นั้น <laughs> ใช่เพราะว่ามันมันต้องมีอยู่แล้ว ใช่แค่นี้สักหน่อยแต่ว่าผิวอย่างเงี้ยอร่อย
อย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วก็ไปปอกออกนิดนึง ใช่มัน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 ไม่ถึงข้างในโอเคเราถามแล้วมันไม่ถึงข้างในหรอกครับมัน รับประกันได้ โอ้ผลนี่เนาะพี่ตี ขอหลบด้วยเด้อ เนี่ยยืนตรงเนี้ย
เข้ามา
ทำยังไงเนี่ยฝนตก
เข้ามา ฝนด้วยกัน
โอเคได้แล้วได้แล้ว
นี่
โอ้ข้าวแกง
ไม่ต้องดึงอันนี้ออกถ้าจะเอา
ได้ไม่เป็นไร
ดึงต้องสั่งเลย
ฝนตกกะดีเนาะพี่น้องเพราะว่า ผักก็
เมื่อเช้า
อ่าเย็น ชื่นฉ่ำ
เมื่อวานนี้น้อง
แต่คนไม่ฉ่ำนะครับ
ไม่ลืม
<laughs> อ่า
ไม่ลืมว่า
นี่นะพี่น้อง ตอนนี้กำลังออกแบบ
ทำเขียนอยู่
ออกแบบหลังคาอยู่นะครับนะ
เป็นคนตักให้เขาไปแขวนให้เรียบร้อยอ่ะ
เออ
เมื่อวานนี้ตักไปให้แขวนให้เรียบร้อย
ฮ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้น้องเขาไปแขวนให้เรียบร้อยค่ะไม่ได้ลืมค่ะ
เป็น เป็นจังใด วันนี้ จะเป็นจังใด มา ลุ้นกันเลยพี่น้องเอ้ยฝนตก จะขายดีหรือจังใดมื้อนี้เนาะเพราะว่า ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ตกตลอด ย่านแต่น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ หน้าฝนแล้ว
สาธุตักจะขาย สาธุ
สวัสดีครับ
ไปของเรา
เอาแล้วเก็บไว้ให้แล้ว
นะ
ครับวันนี้ ห้าสิบบาท
อย่างเงี้ยใบกะเพราเรายังไม่ใช้อ่ะพรุ่งนี้เก็บให้เรากำหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ตอนเช้า
แล้วแล้วก็ไปนั่นนะเก็บไม่ได้ออกมานะอย่าลืมนะ
ได้ครับได้ได้ ครับ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เยอะดีนี่
<laughs> ใช่ครับวันนี้ โอ้ฝนตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่ตีเอ้ย
โอ้ โอ้ว่าแล้วว่าหน่อย
ผมกับบ่มีมันนี่พี่น้องโอ้ยเนาะ เฮ็ดจังไดบาดนี่ มีแต่ ภาวนาให้ฝนหยุดพี่น้องเอ้ย แต่สายจะบ่หยุดบ่เนาะ
มืดมืดแล้วอากาศไปสิครับ
เนาะ
ดูก็รู้เลย
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ
อากาศมันนี้มืดมืดจ้ะ
<laughs> นี่
ต้องห่วง
เขามาลบน้ำพี่ตีแล้วนี่
ว่าอากาศอย่างนี้นะน้อง
ครับ
มืดมืด ถ้าตกแบบจากจากอายุไว้
แม่นบ่
เออถ้าตกแบบ
แบบซี่นะ
รินรินอย่างเงี้ย
ทั้งวัน
ดูทั้งอากาศทั้งวันแหละ
แมนแมน เดี๋ยวนะพี่น้องโอ้ยพุ่นนะใครได้จะมีตัวนี้ลบตรงนี้นั่นนึง
ตกแบบที่แล้วปัน
แมน ทีเดียวจบเลยเนาะ
เออ เรื่อง
แต่แบบนี้นี่โอ้ยพี่น้องเลย
เก็บขายของลำบาก
แมน
ก็คือลำบากมาวันไปวันเก็บของก็ลำบาก
นี่โอเคไหมพี่ ถือมีดมาไหม
โอ้โหหนูซื้อสตอหนูจ๋าให้แบงค์ห้าร้อย ไม่มีก็แลกกับแบงค์ห้าร้อยอยู่นะคะ จ้า ไง
ครับมา
เดี๋ยวผู้รู้มาซื้อว่าถาม
ครับผม
ว่าถามผู้รู้กับผักอะไรผู้รู้มันตอบไม่ได้หมอเดี๋ยวมันมา
ไม่มันต้องมาดูเองอะมา
ว่า
ของอย่างนี้ต้องมาดูเองมา
นี่ก็มามามาพร้าวเหรอ
ใช่อาม่าเอาไหม
เออขอขอก่อน
อยากให้มา
เออ
ยอดมะพร้าวเอามา
เออแล้วคนน้ำเยอะๆเอาน้ำอยู่หรือเปล่าวะ
ไปแล้วขอน้ำกะเพราหนูไม่ให้มัน
น่าน่าเบื่อเนาะ
เออหนูบอกมันไม่มีไปตลาดข้าวลูกค้า
เปียกได้นี่โอ้ย
ยอดมะพร้าวชอบกินนะหนู เออ
เอาเถอะปาเถอะ
ขอให้มันมา
ฝนพี่น้องเอ้ย
ว่าก็บอกแล้วว่ามึงไปทำเองเนี่ยอร่อยใส่เข้าไป
ฝนตกแล้ว
ขอบใจนะลูก
มันยืนขอน้ำกะเพราหนูไม่ให้มัน
โอ้บ้าหายเลยคนอะไรวะ
บอกว่าน้ำไม่มีหนูบอกค่ะโชคดีค่ะแม่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เออ
ไปเข้าบ้านเดี๋ยวไม่สบาย
คุยแล้วขึ้นขึ้นนะถือร่มเลย ขายอะไร
ไม่ใส่บาตรหรือจะไปไหนอ่ะ
อะไร
จะไปไหนคะ
มาก็ถือร่มเดินนี่แหละ
อ๋อหนังหมูรู้แล้วมาถือ <laughs> รู้แล้วมาถือร่มเดินไม่ได้ถือร่มบินเลย
เดินออกกำลังกายก็
เอา
ดีก็รู้แบบตื่นขึ้นมาไง
ไม่ปกติฝนตกพี่ไม่ออกไง
อ๋อ
ก็ผิดสังเกต
ต้องมีเป้าหมายใช่ไหม
อืมมีเป้าหมาย
เป้าหมาย
เป้าหมายนี่
อ่าใช่ใช่
เอาหนังหมู
เป้าหมายหนังหมูเลย
ใช่
<laughs> ใช่เป้าหมายนางหมู
เดี๋ยวมาเดินไปก่อน
ได้ลูกจ้าจ้า
ครับ
การมาให้นะ
บอก บอกลูกค้าด้วยนะพี่กุยบอกลูกค้าด้วย
อ่าเดี๋ยวทานลูกค้าชอบถามทีที่ขอยอดไม่
<laughs>
ยอดมะพร้าวอ่อน
ต้นหอมผักชีหน่อย
ใส่ไป
ครับพี่ต้นหอมผักชีเพราะเราออกไปซื้อแล้ว ฝนตกก็ต้อง ตากฝนมาเลย เพราะว่าเราไปซื้อของแล้วพี่
หมดเท่าไหร่ ห้าบาทห้าสิบ ถ้าคิดถึงก็มาเอาได้
อ่ะเริ่มหยุดแล้วพี่น้อง หยุดเถอะครับเนาะหยุดเถอะหยุดเถอะฝน อ่าลูกค้าจะได้ออกมา
หายากนะ
เออ
เวลาอยู่บ้าน
บรรยากาศ นี่บรรยากาศ ใส่หมวก ฝนตกพี่น้องเลย ดูน้ำคลองก่อน น้ำคลองก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
แม่กลัวน้ำท่วมไง
อ๋อไม่ท่วม
<laughs> เห็นบอกคนเก็บขยะบอกว่านี้กทมไปกั้นน้ำแล้วเขาบอก
จริงเปล่า
ใช่เขาบอกใต้สะพานพระรามแปดมันล้นขึ้นมาเขาบอก ปกติก็ล้นประจำเนาะตรงนั้นเนาะ
เออเออใช่แม่จะพูด
ใช่
ปกติมันก็ล้นประจำตรงนั้น
<laughs> คนเก็บขยะเขาบอกเมื่อวานเนี่ย นี่พี่น้อง โอ้ยเนาะ อ่า หลังคาขึ้นปึ๊บปึ๊บ ฮะขอให้ขายดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเด้อเนาะ เป็นไงพี่น้องบรรยากาศ
รับหนังยางรับหนังยางกำหนึ่งใส่ถุงฝากมาให้เอื้อยแน่ หนังยาง
กฎแห่งธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะภัยธรรมชาตินี่แหละฝน อ่าเพราะว่า แล้วแต่เพิ่นสิตกเพิ่นสิเป็นแต่เนาะพี่น้องของเรื่องธรรมชาตินะครับนะ อ่ากะบ่ว่ากันเนาะแต่เฮากะ สู้พี่น้องเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นคน ต้องสู้อ่าเกิดมาแล้วต้องสู้อย่าท้อนะครับเนาะอ่าท้อได้แต่อย่าถอยนะครับอ่าเพราะว่าเวลาเฮาอารมณ์ดีเฮากะหัวเราะได้บ่ฮอดมือดอกเนาะมือนึงนี่โอ้ยหลายร้อยแปดอารมณ์เดี๋ยวก็อารมณ์เสียอารมณ์ดีใจให้ใจบ่ให้ อ่าต้องอยู่ด้วยสติปัญญาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวตุกคำขอลงแป๊บหนึ่งเด้อเนาะไปส่งของลูกค้าเดี๋ยวจังไดตุกคำสิขึ้นมาใหม่อีกเทื่อนึงเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยขึ้นมาอีกเทื่อนึงเนาะตัดภาพมากะ เจอกันกับตุกคำคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนหยุดได้พี่น้องเอ้ย อ่าฝนหยุดเลยเนาะผู้คนก็เริ่มเดินพลุกพล่านกันแล้วออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับนะ อ่าเพราะว่าฝนหยุดเลยพี่น้อง ฝนหยุดเนาะลูกค้าก็ยังไม่ออกมานะครับ สวัสดีครับ อะไรดีครับ
เอาคุณครูนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถุงเลยที่เอาถุง ขาวขาว
ฝนหยุดแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ตั้งเจ็ดสิบผู้ได้พี่น้องเจ็ดสิบองศาเจ็ดสิบผู้นะ
เอา
ตกแน่นอนเจ็ดสิบแปดสิบแต่ก็ตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่ก็ตก
รุ่นเละๆนะ
บ่น่าเชื่อว่า มันสิตกได้ตกดีเนาะครับเนาะ อ่าโทรกลับบ้านก็ตกคือกันพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็ <laughs> เบิ่งหยัง ตลกบ่ อะไรพี่
ใช่สามโลก็ได้
เหมาเลยเหรอ เหมาเลยเหมาเลย
ที่บ้านมันชอบกินฝรั่ง
ฝนตกในพักสวยพี่น้อง เย็นชื่นฉ่ำเนาะ อ่าอันนี้ก็คุ้มไว้นี่ พยางคุ้มไว้กับบ่เปียกได้พี่น้อง
โลละ โลละอย่า
สิบหกกันยายนนี้ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ่าจะซื้ออะไรเนาะ จุ่ม งมยาตัวคำซื้อสี่ใบพี่น้องเอ๋ยเนาะ บ่ใกล้จักใบเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะดวงบุญวาสนา <laughs> เห็นที่สิสิได้ซื้อทีละใบแหละแต่ละงวดทีละงวดงวดละใบเนาะพี่น้องเนาะพอได้รุ่นพอได้ เสี่ยงเบิ่งพอได้ รุ่นน้ำมูหั่นแหละพี่น้องนะครับนะ อ่าแต่กะ ซื้อลายกับบ่ดี
ต่อเลยนะ
แต่บ่ซื้อกับบ่ได้พอมีรุ่นนะครับเนาะ
สามโลแล้วมีนมจริงไหม
นี่ มี
เหลือกี่แพ็ค
เดี๋ยวแพ็คหนึ่ง ผักแมว สวย
เดี๋ยวอ๋อนู่นมาให้ถามแมว
เอา
นมที่เหลือแพ็คเดียวเหรอ
ใช่ แพ็คเดียวก็ได้พี่นี่มาใส่ถุงให้
ให้เดี๋ยวเขาขึ้นนะ
แล้วก็วุ้นเส้นใช่ไหมบอกเมื่อวานเนี่ย
อืมใส่ไปเลย
อ่า โอเค
ให้หนูกินแค่เดียวเนาะ
ใช่เดียวแพ็คเดียว นี่ที่ไม่เอาเนาะ
ลืมสั่งเมื่อวาน
ผักแมวนะ สวยนะ
เนี่ยข่าววันนี้นะสิ ตาตอนไหนเหลือ
เหรอ
เขาถ่ายขนมจีนจริง
สวยผักแมวอ่ะ
ตรงของไงไม่สวยไง จ้ะ
สี่กรัม สี่กรัมห้ากรัมมา โอเค
มันก็สุดกัน เออแต่ว่าที่
ไม่โทรออกมาบอกให้ผมเก็บไว้ขนมจีน
ลืมสั่งมาว่า ได้ไม่รู้โทร ลืมสั่งนะ
ยังก็หาใส่ค่ะ
เก้าศูนย์
เพื่อนๆชอบเก้าอีหยังก็บอกแอดนำแน่
เก้าศูนย์ป่ะ
อ่ะ
พอแอดมีกำลังใจ ศูนย์หยัง
อืม
หาศูนย์อะไรใส่ชอบศูนย์อะไรพี่น้องก็เขียนมาได้เพราะว่าในใจแอดแอด เตรียมมาให้แล้ว
หนึ่งร้อย
เพราะว่าเพื่อนๆจะชอบนำแอดตอนเท่านั้นล่ะแต่ว่าในใจแอดแอดเตรียมมาให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ร้อยสามสิบบาท
นะคะ สายวิ่งก็จัดไปวิ่งเก้าค่ะวิ่งเก้ากับศูนย์วิ่งเก้ากับศูนย์คือเก่า พี่น้องชอบเก้าหยังกะบอกแอดมาแน่ศูนย์หยังก็บอกแอดมาแน่ว่าชอบ
ขอบคุณเอฟ ซี หลายๆเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งและกับบ่กดข้ามโฆษณาให้ทุกคำนะครับนะ
แต่ในใจแอดเนี่ยสามตัวแอดให้ไป เก้าศูนย์ห้าได้พี่น้องมาน้ำแอดบอถามมากก็จัดไปนะคะเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าย่ำย่ำเก้ศูนย์ห้า
บรรยากาศมื้อนี้โอ้ดีหลายพี่น้องหยุดแล้วฝน <laughs> พี่มาบอกอะไรนะ
กับสลับหน้าสลับหลังเอาได้พี่น้องแอดให้แค่เก้าศูนย์ห้า เลขสองหางกับศูนย์ห้า
สวยครับวันนี้ไม่สวย
เก้าห้า
บรอกโคลีบรอกโคลี
แถมมาแน่นอนก็เป็นศูนย์สามตัวรองคือศูนย์สาม
มะเขือยาว มันฝรั่งไม่มีนะเดี๋ยวว่าไปบอก
นะคะ ตัวเน้นๆไปที่ศูนย์ห้ากับเก้า สามตัวเก้าศูนย์ห้าพี่น้องจัดไป
ไว้สด
อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเด้ออย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้สู้ๆนะคะ
ครับผม โอเคนะ อันนี้ร้อยสามสิบบาทพอดี
เอามามาก่อน
นี่สามสิบบาทสี่แปดสี่สี่สี่ร้อยสาม ครับผม
มาซื้อถือแล้วให้
รอบซ้ายนะรอบซ้าย
จ้า ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ รับ วางเลยเลย
ฝนตกมันอยากอ่าอยากช้ำหน่อยนะครับ ฝนตก ก็อยากช้ำหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนตกนะพี่ตีเนาะ
ใช่ฝนมันตก
ตกลงวันนี้โอเคนะเรานัดกันแล้วนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวโทรบอกโทรหา
เพื่อจะออกจากบ้านมาป้อมเลยโทรหา
โอเคครับผมได้ครับ
อืม
เพราะว่าไปช่วงตอนแรงแดดอ่อนๆเนาะแรงๆไปโค้มกับบูปิดดอกเนาะ
เจ้าไปอ๋อมันไปสองสามทุ่มสี่ทุ่ม
โอเคโอเค
เจ้าไปถามไปอยู่ตลาดบางขุนศรีก็ได้
มันอยู่ฝั่งนี้ไหมเนาะฝั่งไมโครคือกัน
ใช่ ทางเดียวกับแมคโครแหละตลาด
โอเคได้ได้
จะไปลงรถปุ๊บจะลงรถเมล์บ่ล่ะเจ้าก็เดินข้ามสะพานไปถ่ายอยู่ตลาด
ครับ
ไปนั่งมันมีเก้าอี้นั่งเปิดพัดลมเขาเปิดพัดลมเปิดหนังเขาเบิ่งด้วย
โอเคได้ได้
เปิดหนังให้เบิ่ง
โอ้ตลาดนั่นนั่นนะบอโอเคฮูได้สิ
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปท้า
นั่นแหละเขาเอินตลาดบางขุนศรีจำไว้แล้วก็ซอยบ้านพี่อยู่ซอยตลาดนั่นแหละ
เอา โอเคโอเค ฮูแล้วอืม ตลาดนั้นมันคักๆได้ตลาดนั้นนะ
คนหลาย
เออแมนฮูแล้วสัน
ขายของก็ดีอยู่ในตลาดมีแต่คนลาว
บ่
บ่มีคนไทยสักคน
เว้าไป
คนลาวล้วนๆเลย เวลาที่เขาเห็นงานปุ๊บเขาสิซื้อเสื้อตลาดมาเลย
เอา
แต่ถ้าถ้าออกจากตลาดนั้นไปไปไปเฮ็ดใหม่บ่ได้เด้เขาบ่เอาเด้
อืม
คือมีประวัติเก่าแล้วเขาบ่เอา
อยู่หันเลย
อยู่หันเลยถ้าออกก็คือกลับบ้านเลย
เงินเดือนดีแล้วเนี่ยเนาะแต่มันก็สบายเลยสะดวกสบายเนาะดี
ใช่ มีแต่คนลาว
พม่าบ่มีบ่
บ่บ่มีพม่าเลย
พม่ามันอยู่แถวบางบอนเนาะหลาย
เออพม่าส่วนมากมันสิยึดบางบอนเป็นหลัก เวลาวันอาทิตย์เห็นบอกมันยืนตามสะพานลอยแหละพม่าน่ะ
อืม
มันใส่ผ้าสโลงกัน
<laughs>
<laughs> กินหมากกัน
แล้วก็เคี่ยวหมากเนาะอันนั้นคือสัญลักษณ์ของเพิ่นพี่น้อง
เออ นั่นแหละบางบอนน่ะเป็นเป็นเป็นถิ่นที่พม่าอยู่แหละ
อืม
มีตัวหนังสือพม่าด้วย
เหรอ
ว้า ไม่ทะเลาะเลย
เออ ใช่ครับเนาะนี่แหละ
โอ้
เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันพี่น้อง
ขายของดีขายของ
อยู่ทางใดกะ เจอกันพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะ ฮ่า ราชินี
แม่เข้ามาแล้วมังกร ไม่มีเรื่องกับมันมันลุมตายหมดแล้ว
บ่ ประมาณ โอเคตามนั้น เดี๋ยวผมจะถือร่มมาได้บ่บัดนี้
มันก็แบกมันก็ปั่นเนาะ
แบกพร้อมปั่นจักรยานเนาะ
เออ หรือว่าจะขึ้นแท็กซี่ก็ได้
ได้ได้
เอามอเตอร์ไซค์ไปก็ได้
แท็กซี่มาหอดบ้านมึงบ่หอดร้อย บ่หอดร้อย แท็กซี่จากบ้านมาจากแมคโคร
เอาเอามอเตอร์ไซค์ไปพอดีบ่พี่ตี
ไป
บ่เดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์ไปรถ
บ่สิไปซื้อแล้วก็จะเอามอ
มันจะไปซื้อโลก
แล้วก็ขี่รถจักรไอ้ขี่รถถีบมาเลย
เอาก็ที่ก็คงใช้ได้ไปผู้เดียวแหว่งๆเนาะ
อืมผูกสุดท้าย
ง่ายๆ
บ่เอาแบบนั้นมันบ่ได้มันบ่ได้บรรยากาศ
มันสิโดนรถเขาแล้ว
อืม
เออแล้วแต่เนาะ
โดนรถเขา
มันบ่ได้บรรยากาศ
บอกคือบ้านเฮาบ่มีรถ
โอ้
อยู่กรุงเทพมันมีรถ
ง่ายบ่ดอกเพิ่นเว้านะ
ไปขูดรถเขางานเขาอีก
เอ้ยเงินยังบ่มีอยู่ <laughs> เอ
รับเลยนะ
ตอนแรกก็ไปสองคนหักยันยันรับบ่ไหวแล้ว
อยากดอก
ปล่อยให้มันจันจักรยานมาเอากับเกียร์ทางแล้ว
แม่น
ได้ค่ะ
ป้าได้อะไรวันนี้เยอะเลย
แกง แกง เออไออะไรวะ ต้มแกง
แกงส้ม
ไม่ใช่แกงกะหรี่
ไม่ใช่เหรอ อ๋อแกงกะหรี่ โอเคเนาะครับเนาะตุกคำกะคือสิได้ขอตัวจบคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะฝนก็หยุดแล้วล่ะ อ่า ก่อนอื่นพี่น้องทุกคำก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป กะขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่ขาดบ่ได้ตู้คำก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่เด้อเนาะแม่ฮักที่อ่า อุปถัมภ์ค้ำสู้ซอยเหลือตู้คำยามตู้คำลำบากเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องก็ขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าการงานที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ